สวัสดีครับ วันนี้ KOCOM THAILAND จะมา present การใช้งานจริงนะครับ ของรุ่น KIP หกสองศูนย์ เอ็ม แอล จะต่อเข้ากับตัวลูกนะครับเป็น DS ทู ซี ซึ่งต่อแม่ได้หนึ่งลูกได้ยี่สิบ มาดูการใช้งานเลยนะครับผม ก็คือการใช้งานจุด center ยกหูขึ้นมาครับ ปึ๊บ แล้วกดหมายเลขที่เราจะโทรไปนะครับ เป็นการกดค้างนะครับ ดูช่องไฟนะครับ สัญญาณไฟจะขึ้น สวัสดีครับ ครับได้ยินไหมครับ โอเค เดี๋ยวขอ test นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชัดเจนไหมครับ ครับ ครับ เสียงตอนนี้เป็นเสียงที่อยู่ห่างจากตัวเครื่องสองเมตรใช่ไหมครับ โอเค ได้ยินเสียงชัดเจนครับ ทางโน้นได้ยินชัดเจนไหมครับ อ๋อ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมวางเสร็จปุ๊บจะขอ test เป็นปุ่ม พี จี นะครับ ก็คือกดไปแล้วก็ทางโน้นไม่ต้องรับ แต่ว่าได้ยินเสียงจากตัวแม่ได้เลยครับผม ใช่ครับ เหมือนเสียงประกาศตามหมู่บ้านนะครับผม โอเคครับ
ตัวแม่เรียกมาแล้วนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ กดรับสาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ่า ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
โอเค เดี๋ยวขอ test นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดครับ เดี๋ยวผมขอขยับระยะนะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ห่างจากตัวเครื่องประมาณ สองเมตรได้นะครับ สองเมตรกว่าๆ ได้ยินชัดไหมครับ
เสียงตอนนี้เป็นเสียงที่อยู่ห่างจากตัวเครื่องสองเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ได้ยินเสียงชัดเจนครับ ทางนู้นได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดครับ
อ๋อ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมวางเสร็จปุ๊บจะขอ test เป็นปุ่ม พี จี นะครับ ก็คือกดไปแล้วก็ทางนู้นไม่ต้องรับ แต่ว่าได้ยินเสียงจากตัวแม่ได้เลยครับผม
อ๋อ ก็เหมือนเสียงประกาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนเสียงประกาศตามหมู่บ้านนะครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้เป็นการโทรแบบปกตินะครับ แล้วก็จะมี option หนึ่งเป็นจุดขายของรุ่นนี้เลย ก็คือเป็นปุ่ม พี จี ปุ่ม พี จี ก็คือเรากดปุ๊บเราโทรอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกดรับเขาก็จะได้ยินเสียงนะครับ กดปุ่ม พี จี ครับ กดเรียก สวัสดีครับ test test เป็นการ test ปุ่ม พี จี นะครับ test โดยที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกดรับนะครับผม โอเคนะครับ กดเรียก
อ่าเนี่ยครับเสียงเริ่มออกมาแล้ว
สวัสดีครับ test test เป็นการ test ปุ่ม พี จี นะครับ test โดยที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกดรับนะครับผม โอเคนะครับ
ลองนะครับโทรกลับไปหาตัวแม่นะครับที่อยู่ห้องนู้นนะครับ ว่าเสียง เรียกไปจะดังชัดขนาดไหน ก็จะมีฝั่งเราก็จะได้ยินเสียงเรียกนะครับฝั่งนู้นก็จะได้ยินเสียงเรียกด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับอ่าได้ยินชัดเจนครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขยับห่างอีกสักสองเมตรนะครับได้ยินไหมครับ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องแม่เครื่องลูกขยับห่างไปประมาณสองเมตรนะครับ ได้ยินครับ ฝั่งโน้นได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดมากเลยครับผม
โอเค ได้ยินชัดเจนนะครับ
ครับ
หลังจากที่ test ปุ่ม พี จี แล้วก็จะ test การโทรจากเครื่องลูกมาหาเครื่องแม่นะครับ นี่ครับ เครื่องลูกโทรมาแล้ว ปุ่มไฟก็จะขึ้นนะครับว่า เครื่องไหนเขาโทรมา อันนี้โชว์หมายเลขหนึ่งก็คือห้องหมายเลขหนึ่งโทรมา สวัสดีครับ ครับได้ยินชัดเจนครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องแม่เครื่องลูกขยับห่างไปประมาณสองเมตรนะครับ ได้ยินครับ ฝั่งโน้นได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ โอเค ได้ยินชัดเจนนะครับ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเค อ่า ก็เป็นการ present สินค้าของอ่ารุ่นนี้นะครับ เป็น KIP หกสองศูนย์ เอ็ม แอล แล้วก็ตัวลูกนะครับ เป็น DS-2C อ่า ทั้ง KOCOM THAILAND ขอจบ present สินค้าตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ